ครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ครอบครัว เอ เวิลด์ ไนน์ นะครับไปดูประธานกรรมการบริหารนะครับผู้ที่ก่อตั้งเลยนะครับก็คือคุณสุนีโรจน์ประสิทธิ์ท่านเป็นผู้ก่อตั้ง เอ เวิลด์ ไนน์ แล้วก็ที่สำคัญเรามี partner ที่ดีที่สุดของเราก็คือ เอ เค Healthy Pro เป็นโรงงานผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูงระดับสากลเลยนะครับคอยผลิตสินค้าให้กับ เอ เวิลด์ ไนน์ นะครับ เอ เวิลด์ ไนน์ จดทะเบียนแบบสคบขายตรงนะครับแล้วก็มีแบบขายตรงออนไลน์ด้วยนะครับเอาเป็นว่าครอบคลุมเลย แล้วก็ทุนจดทะเบียนก็อยู่ที่หนึ่งร้อยล้านบาท ทุนจดทะเบียนหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะเพิ่มนะครับอีกหนึ่งร้อยล้านบาทเป็นสองร้อยล้านบาทนะครับทุกท่าน เข้ามาแล้วนะครับก็สบายใจได้ นะครับสบายใจได้ทำแบบไม่ต้องกังวลนะครับและที่สำคัญก็คือผลิตภัณฑ์ของ เอ เวิลด์ ไนน์ นะครับนอกจากที่จะมีคุณภาพสูงยังไม่พอนะครับราคาก็ถูกด้วยราคาถูกยังไม่พอยังมีการซื้อซ้ำ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับข้อดีคืออะไรครับข้อดีก็คือสมาชิกก็จะเกิด พี วี นะครับในแผนรายได้ก็จะมีรายได้ด้วยทำให้ เอ เวิลด์ ไนน์ เติบโตสวนกระแสไม่ว่าจะเป็นยอดขายไม่ว่าจะเป็นการจดทะเบียนนะครับในยุคโควิดนะครับยุคที่เศรษฐกิจไม่ดีแต่ เอ เวิลด์ ไนน์ นะครับเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับโดยจะจดทะเบียนเพิ่มเป็นสองร้อยล้านบาทเลยทีเดียวนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการเริ่มต้นกันแบบง่ายๆเลยนะครับทุกคนอ่านะครับเริ่มต้นที่นี่ไม่ยากไม่ซับซ้อนนะครับเพียงแค่ทุกท่านใช้เพียงแค่บัตรประชาชนนะครับ book bank แล้วก็เบอร์โทรซื้อสินค้าเพียงแค่หนึ่งชิ้นทุกท่านก็เป็นสมาชิกได้ทันทีข้อดีก็คือไม่ต้องรักษายอดไม่ต้องต่ออายุสมาชิกไม่ต้องมีค่าสมัครอันนี้คือข้อดีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราเข้าสู่ เอ เวิลด์ ไนน์ เสร็จแล้วนะครับเป็น partner เสร็จแล้วก็อยู่ที่เราเลยเราสามารถที่จะสะสมขึ้นตำแหน่งได้นะครับแต่ละตำแหน่งโดยการซื้อสินค้าแต่ละชิ้นก็จะมี พี วี แต่ถ้าเราต้องการที่จะได้สุขภาพด้วยได้ธุรกิจด้วยเหมือนอย่างรุ่นพี่เราซึ่งรุ่นพี่เราตอนนี้นะครับได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งธุรกิจวันนี้มีรายได้นะครับต่อวันสูงถึง สี่หมื่น ต่อวันถ้าเป็นต่อเดือนก็คือล้านสองก็มีอยู่หลายคนเลยทีเดียวนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับเริ่มต้นที่อัปเกรดนะครับมีอยู่ทั้งหมดสามแพ็กเกจเท่านั้นถ้าทุกท่านต้องการผลลัพธ์นะครับแพ็กเกจแรกก็คือแพ็กเกจไซส์ S Supervisor นะครับตัวนี้ก็คืออยู่ที่สามร้อย พี วี นะครับก็ลงทุนอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทซื้อสินค้านะครับซึ่งทุกท่านก็จะมีรายได้อ่านะครับไซส์ S นะครับอยู่ที่ สองพัน บาทต่อวันและถ้าเราเป็น M นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี อ่าตัวนี้ทุกท่านก็จะมีรายได้นะครับสูงสุดต่อวันก็คือประมาณ หนึ่งหมื่น ต่อวันนะนะครับแล้วก็แพ็กเกจไซส์ L นะครับ สามพัน พี วี ทุกท่านก็จะสามารถสร้างรายได้ต่อวัน สองหมื่น ถึง สี่หมื่น ต่อวันเลยทีเดียวนะครับ ทุกท่านจะเลือกแพ็กเกจไหนก็ได้นะครับ ไม่มีการบังคับ แต่วันนี้ผมจะเสนอแพ็กเกจที่ดีที่สุดก็คือแพ็กเกจไซส์ L นะครับ เพราะว่าทุกท่านจะได้ผลประโยชน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วทุกท่านค่อยไปดูว่าทำไมเราต้องเป็น L นะครับ ต่อไปนะครับ ไปดูรายได้กันบ้างมี ห้า ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางที่หนึ่งก็คือรายได้จากกำไรขายปลีกนะครับ สูงถึง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง ค่าแนะนำนะครับก็คือ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม โบนัสบริหารทีม หกสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ โบนัส matching สามสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อ ห้า โบนัส all sale หกเปอร์เซ็นต์ นะครับจากยอดขายทั่วโลก ไปดูโบนัสข้อแรกนะครับกำไรจากการขายปลีก หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยกตัวอย่างนะครับ เช่นตัวนี้นะครับเป็นเอเวอริสไฟเบอร์นะครับ วันนี้เราจะทานอาหารเสริม หรือว่าเราจะทานกาแฟสิ่งที่สำคัญที่สุด เราต้องล้างลำไส้ก่อนนะครับ ล้างเมือกมันตะกรันต่างๆออกไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้กาแฟอาหารเสริมเหล่านั้นนะครับ ที่เราทานเข้าไปเนี่ยดูดซึมได้ดีขึ้นนะครับเอเวอริสไฟเบอร์นะครับ ราคาข้างกล่องปกติก็คืออยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ราคาควบคุมอยู่ที่ หกร้อย บาท ราคาสมาชิกนะครับ สามร้อย บาท ขาย หกร้อย ได้กำไร สามร้อย แบบเนี้ยนะครับ ต่อหนึ่งกล่อง อ่า สามร้อย บาท แต่เราขาย สิบ กล่องเราก็ได้ สามพัน ก็อยู่ที่เราเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับ การขายเป็นเรื่องที่ดีในการขยายธุรกิจนะครับ แต่วันไหนถ้าเราหยุดขายรายได้เราก็หยุดตามนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ รายได้ที่ทำให้ทุกท่านเป็น passive income ก็คือรายได้จากค่าแนะนำ ข้อถัดไปข้อนี้ครับ เป็นโบนัสจากค่าแนะนำสูงถึง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ไปดูกันเลยครับ เมื่อเราแนะนำชั้นลูกนะครับ เราจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี อย่างเช่น เราแนะนำแพ็กเกจ ไซส์ S Supervisor เนี่ยนะครับ สามร้อย พี วี เราก็จะได้ สามร้อย บาทนะครับ แนะนำ Manager นะครับ ตัว M นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย พี วี เราก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วถ้าเราแนะนำ L นะครับ Leader สามพัน พี วี เราก็จะได้ สามพัน บาท แบบนี้ครับ ก็คือจะได้รับชั้นลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี แบบนี้ แต่เงื่อนไขในการรับรายได้จากโบนัสแนะนำเนี่ยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่แพ็กเกจไหน แต่ถ้าเราเป็นแพ็กเกจไซส์ S นะครับ อ่า นะครับ แต่ถ้าเราเป็นแพ็กเกจไซส์ S เราก็จะรับเพียงแค่ชั้นเดียว ก็คือชั้นลูกนะครับ ชั้นที่เราแนะนำตรงนั่นเอง อ่า แต่ถ้าเราเป็นแพ็กเกจไซส์ M นะครับ ทุกท่านจะได้ สองชั้น ก็คือชั้นลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลาน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถ้าเราเป็น L นะครับ เราก็รับทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นะครับ อ่า เราก็รับทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือชั้นลูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลาน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชั้นเหลนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือแพ็กเกจที่ดีที่สุดก็คือแพ็กเกจไซส์ L ก็คือ สามพัน พี วี นะครับ ไปดูวิธีการคำนวณคร่าวๆกันเลยนะครับ เมื่อเราเป็นแพ็กเกจไซส์ L Leader นะครับเราก็แนะนำลูกเรานะครับ คนที่เราแนะนำตรงเนี่ยนะครับ สมมติว่า สิบ คนนะครับ สิบ คนที่ต้องการรายได้แบบจริงจังเลย ต้องการที่จะเปลี่ยนชีวิตจริงๆนะครับ ครั้งเดียวตลอดชีพนะครับ เป็น L นะครับ สามพัน พี วี เหมือนเราเลยนะครับ สิบ คนเนี่ยนะครับ เราจะได้รับชั้นลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี ก็คือ สามพัน บาทนะครับ สิบ คนคูณ สามพัน ทุกท่านจะมีรายได้ สามหมื่น บาท ทีนี้เราก็สอนให้ลูกเรา สิบ คนนะครับ ทำเหมือนเรานะครับ สิบ คนก็ส่งต่อคนละสิบนะครับ ก็จะเป็นชั้นหลานก็คือ หนึ่งร้อย คนนะครับ ซึ่งเราไม่รู้จักเลย หนึ่งร้อย คน หนึ่งร้อย คนเขาปิด leader เช่นเดียวกันนะครับ เขาต้องการที่จะมีรายได้แบบจริงจัง ต้องการที่จะมีปลดหนี้จริงๆนะครับทุกคนเป็น L แบบนี้นะครับเมื่อทุกคนเป็น L เสร็จแล้วก็คือ สามพัน พี วี เราได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามพัน ก็คือ สามร้อย บาทนะครับ หนึ่งร้อยคูณด้วย สามร้อย บาท ทุกท่านจะมีรายได้ สามหมื่น บาทแบบนี้ครับ และที่สำคัญนะครับ หนึ่งร้อย คนชั้นหลานเนี่ยนะครับ ก็ทำเงื่อนไขเดียวกัน ก็ ส่งต่อคนละสิบนะครับ เป็นชั้นเหลน ชั้นเหลนเราก็ไม่รู้จักนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย ส่งต่อคนละสิบนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งพัน คน ปิด L หมดเลยสมมุตินะครับ หนึ่งพัน คนเป็น L นะครับ เราได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามพัน ก็คือ สามร้อย บาท หนึ่งพัน คูณด้วย สามร้อย ทุกท่านจะมีรายได้สูงถึง สามแสน บาทเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งรายได้ข้อนี้นะครับ ไม่ต้องรักษายอดและก็แนะนำได้ไม่จำกัดก็อยู่ที่เราเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราแนะนำเพื่อนเข้ามาสู่ธุรกิจ เพื่อนก็ขยายต่อต่างคนต่างขยายช่วยกันแบบนี้นะครับ เราก็จะเกิดทีมเกิดขึ้น ซึ่ง เอ ไน ก็จะมีโบนัสข้อนี้นะครับ เป็นโบนัสในการบริหารทีมคำนวณให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทีมอ่อนเลยนะครับ ของเราก็จะเป็นโครงสร้าง binary ก็คือ สอง สายงานแบบนี้ สมมติคะแนนทีมอ่อนเกิดขึ้นวันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่น พี วี ทีมแข็งเกิดขึ้นอยู่ที่ หนึ่งแสน พี วี วิธีการคำนวณนะครับก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ก็คูณด้วย พี วี ฝั่งอ่อนนะครับ ก็คือ ห้าหมื่น พี วี ตัดเลยครับ ฝั่งนี้ ฝั่ง หนึ่งแสน พี วี ก็ตัดออก ห้าหมื่น พี วี เช่นเดียวกัน ก็จะเหลืออยู่ที่ ห้าหมื่น พี วี นะครับ ไม่ล้างทิ้ง รอคำนวณจ่ายในวันถัดไปในรอบถัดไปนะครับ ห้าหมื่น คูณด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกท่านจะมีรายได้เท่าไหร่ครับ สามหมื่น บาท สามหมื่น บาทนะครับ วันนี้เราก็ไปดูว่าทำไมเราต้องเป็น L นะครับ ถ้าเราเป็นแพ็กเกจไซส์ S นะครับ ทุกท่านจะมีรายได้เพียงแค่ สองพัน เท่านั้นนะครับ วันนี้มา สามหมื่น เราก็รับเพียงแค่ สองพัน ครับ ที่เหลือรายได้ท่านจะหายไปแบบนี้ แต่ถ้าเราเป็น M นะครับ Manager เนี่ย เราก็รับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ที่เหลือรายได้เราก็จะหายไปแบบนี้ แต่ถ้าเราเป็น L นะครับ ทุกท่านก็จะรับ สองหมื่น บาทนะครับ ถ้าเป็นต่อวันนะนะครับ ต่อเดือนก็คือ หกแสน ต่อเดือนเลยทีเดียว อ่า นะฮะ แล้วถ้าเราขึ้นตำแหน่งไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เราก็จะสูงสุดนะครับ ถึง King Diamond นะครับ เราก็จะสามารถรับรายได้สูงสุดเหมือนอย่างรุ่นพี่นะครับ สี่หมื่น ต่อวัน ถ้าเป็นต่อเดือนก็คืออยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนบาทต่อเดือน จุดเด่นก็คือไม่ต้องรักษายอดนะครับทุกคน สุดยอดมากๆเลยนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเรานะครับมีรายได้ในการบริหารทีม หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วลูกเรานะครับ แล้วหลานเราแล้วเหลนเราที่เป็น สิบ คน ร้อยคน พันคนเนี่ยที่เราแนะนำมาเนี่ยนะครับ เราก็ไปทำให้เขามีรายได้ด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เราก็จะได้แมทชิ่งนะครับ จากรายได้คนที่เป็นลูกเรานะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ จากร้านเรา สิบเปอร์เซ็นต์ จากเหลนเราอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ เขามีรายได้ในการบริหารทีม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะครับ เราได้ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมทั้งหมด สาม ชั้นก็คือชั้นละ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีการคำนวณแบบง่ายๆนะครับ สมมติว่าลูกเรานะครับ เดือนนี้เนี่ยมีรายได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ สิบ คนเนี่ยสมมตินะ รวมกันแล้วนะครับ หนึ่งแสน บาท หลานเรานะครับ ร้อยคนนะ สมมตินะนะครับ มีรายได้รวมกันนะครับ หนึ่งแสน บาท เหลนเราพันคนเนี่ยนะครับ มีรายได้รวมกัน หนึ่งแสน บาทแบบนี้นะครับ แต่ในความเป็นจริงอาจจะเยอะกว่านี้นะครับ สมมุติให้เห็นตัวเลขแบบง่ายๆนะครับ อ่า รวมทั้งหมด สามแสน นะครับ อ่า สามแสน บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนเนี่ย รวมกันแล้วได้ สามแสน แล้วก็คูณเลยครับ อ่า เราก็คูณเลยครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็คูณด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามแสน ทุกท่านจะมีรายได้ สามหมื่น บาทนะครับ ทุกท่านจะมีรายได้ สามหมื่น บาทจากแมทชิ่งของลูกเราเหลนเราแล้วก็หลานเราแบบนี้ครับ อันนี้คือเพียงแค่ หนึ่งแสน นะครับ จริงๆอาจจะเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำ แต่เงื่อนไขในการรับแมทชิ่งนะครับ ทุกท่านจะต้องรักษายอดนะครับ ก็อยู่ที่ สองร้อย พี วี ถึง สี่ร้อย พี วี นะครับ ตามตำแหน่งนะครับ โดยรวมก็ประมาณ สามร้อย พี วี นี่แหละครับ ถ้าใช้เงินนะครับ รักษายอดนะครับ ซื้อสินค้าดูแลสุขภาพเนี่ย ไม่เกิน สองพัน บาทครับ นะครับ ทุกท่านได้ดูแลสุขภาพ วันนี้สมมติว่าทุกท่านได้ สามหมื่น ทุกท่านซื้อสินค้า สองพัน นะครับ ได้ดูแลสุขภาพ แล้วเราได้ สามหมื่น แบบนี้ ทุกท่านว่าคุ้มไหมครับ ต่อไปจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ อาจจะเป็น สามแสน หรือว่าหลักล้านเลยทีเดียว อันนี้คือรายได้จาก แมทชิ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่จำกัดรายได้นะครับ และข้อเด่นอะไรรู้ไหมครับ ข้อเด่นก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นลูกเรา สิบ คน หลานเรา ร้อยคน เหลนเราพันคนหรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่ ทุกครั้งที่เขามีรายได้เหมือนเราในการบริหารทีมเนี่ย แล้วก็ได้รับแมทชิ่งเหมือนเรานะครับ จากลูกของเขาจากเหลนของเขาจากหลานของเขาเช่นเดียวกับเราเนี่ยนะครับ เขาก็จะรับแมทชิ่ง เขาก็มีรายได้ของเขาไปปกตินะครับ แต่เขาต้องรักษายอด สามร้อย พี วี ใช่ไหมครับ ถ้าเขารักษายอด สามร้อย พี วี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพันคนเนี่ย สมมติว่าพันคนมีรายได้จากแมทชิ่ง รักษายอดคนละ สามร้อย พี วี ก็คูณเลยครับ หนึ่งพัน คูณด้วย สามร้อย พี วี ก็จะเป็น สามแสน พี วี แบบนี้นะครับ สามแสน พี วี ก็จะถูกนะครับ มาคำนวณบริหารทีม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งครับ สามแสน พี วี จะถูกนำมาคำนวณนะครับ บริหารทีมให้ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็นำไปคำนวณ matching ให้ท่านอีกแบบนี้นะครับ ก็วนอยู่แบบนี้สุดยอดมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็คือรายได้จาก All Sale นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายนะครับ Diamond ก็รับ สองเปอร์เซ็นต์ Double Diamond ก็รับพอ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า King Diamond ก็รับ สองเปอร์เซ็นต์ เป็น หกเปอร์เซ็นต์ จากยอดขาย และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือสินค้าเนี่ยนะครับ คุณภาพสูง และก็ราคาถูก และก็ราคาถูกนะครับ จึงมีการซื้อซ้ำถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เมื่อเกิดการซื้อซ้ำนะครับทำให้สมาชิกมีรายได้จากแผนรายได้นี่แหละครับ เอาเป็นว่าครบองค์ประกอบทั้ง เก้า อย่างที่สำคัญนะครับ เราประธานเราก็คือเป็นผู้บริหารเครือข่ายนะครับ แล้วก็สามารถทำได้ทั้งออนไลน์ออฟไลน์นะครับ ส่วนออนไลน์ทางบริษัทก็จะสอนท่านด้วยนะครับ เป็นระบบ โอ แอล เอ็ม นะครับ เป็น Online Level Marketing ก็คือสอนทำเพจยิง ad นะครับ มีสมาชิกที่ยังไม่รู้ข้อมูลเรื่องของออนไลน์นะครับ มาเรียน ตอนนี้ก็มีรายได้มากมายแล้วนะครับ อันนี้คือทางบริษัทนะครับ เรียนฟรีนะครับทุกคน เป็นว่าครบองค์ประกอบแล้วกันเนาะนะครับ คือทุกท่านเข้ามาแล้วเนี่ยสบายใจนะครับ สบายใจทำกันยาวๆเลยนะครับ ทีนี้อยากให้ทุกท่านมองตรงนี้ครับ มันเป็นเรื่องของโอกาสครับ ถึงบอกว่า เอ ไน เปิดได้ สาม ปี มีสมาชิก สามหมื่น คน แล้วก็มี Diamond ร่วมเกือบ ยี่สิบ ท่านด้วยกันนะครับ รวดเร็วมากเลยนะครับ ด้วยการซื้อซ้ำ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าใครที่เข้ามาช่วงนี้นะครับ ทุกท่านจะโคตรรวยเลยนะครับ ต้องใช้คำนี้เลยนะครับ แล้วที่สำคัญถ้าเกิดมา ห้า ปีถึง สิบ ปี เพิ่งเข้ามาทุกท่านก็รวยนะครับ แต่ถ้าเรามานะครับ ก็คือ สิบ ปีขึ้นไปนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าผู้ตามกระแสแล้วนะครับ ผู้ตามกระแสอาจจะมีรายได้ แต่รหัสเราอาจจะไปอยู่ที่หลักแสนหรือว่าหลักล้านแล้วก็ได้นะครับ ไม่เป็นเรื่องของโอกาส เก่งไม่กลัวนะครับ แต่กลัวมาก่อน เห็นไหมครับ เก่งไม่กลัวกลัวมาก่อน นี่แหละครับคือโอกาสของพวกเรานะครับ วันนี้ทุกท่านสามารถที่จะเลือกทำที่ไหนก็ได้นะครับ ท่านเลือกได้เลยนะครับ เลือกได้หมด แต่สิ่งที่ท่านเลือกไม่ได้คือการมาก่อนไง วันนี้โอกาสของทุกท่านมาแล้วนะครับ อ่า ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ เปิดใจนะครับ รับฟังข้อมูลจองพื้นที่ทำเลทองไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าวันนี้ทุกท่านก็ต้องการความสำเร็จ ผมก็ต้องการความสำเร็จใช่ไหมครับ ต้องการผลลัพธ์ในชีวิตของเรา วันนี้นะครับงานที่เราทำมาธุรกิจที่เราทำมาเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่ดี แต่วันนี้โจทย์ของท่านที่ท่านทำธุรกิจต้องการผลลัพธ์เนี่ย ผลลัพธ์ที่ท่านต้องการน่ะนะครับ จากการทำงานทำธุรกิจเราเนี่ย ตอบโจทย์ของท่านแล้วหรือยังนะครับ ตอบโจทย์ในสิ่งที่ท่านต้องการแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ตอบโจทย์ในสิ่งที่ท่านต้องการ แสดงว่าท่านไม่ใช่ว่าท่านไม่เก่งนะครับ ท่านเก่งมากเลย เพียงแค่ท่านใช้เครื่องมือยังไม่ถูกต้องต่างหากแล้วครับ วันนี้ทุกท่านใช้เครื่องมือที่ถูกต้องแล้วนะครับ รุ่นพี่เรามีรายได้ สี่หมื่น ต่อวันเดือนละล้านสองเลยทีเดียว เห็นไหมครับ มันเป็นเรื่องของโอกาส วันนี้นะครับท่านจะทำหรือไม่ทำก็ได้ แต่วันนี้ถ้าเราทำสิ่งที่เราได้นะครับ อาจจะสำเร็จช้า สุดท้ายท่านก็สำเร็จใช่ไหมครับ แต่ถ้าสำเร็จเร็วนะครับ สิ่งที่ท่านได้คือรายได้ที่ไม่กังวลสุขภาพ เพราะว่า เอ ว ไนน์ นะครับเป็นธุรกิจแห่งสุขภาพ แล้วที่สำคัญก็คือเรื่องของเวลาของท่านจะได้ด้วย เวลาที่ไม่กังวลของท่าน ท่านก็จะได้พบกับความสุขครับ แต่วันนี้ถ้าท่านไม่ทำท่านก็ไม่เสียอะไร นะครับ ท่านก็ไม่เสียอะไร แต่สิ่งที่ท่านเสียคือโอกาสเท่านั้นเอง เราก็จะอยู่ที่เดิมเราครับ เราใช้ชีวิตแบบเดิมๆเรานะครับ ถ้าท่านเป็นหนึ่งคนที่กำลังมองหาช่องทางการเปลี่ยนชีวิตจริงๆนะครับ วันนี้ เอ ว ไนน์ นะครับคือคำตอบ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัว เอ ว ไนน์ นะครับสำเร็จไปด้วยกัน สวัสดีครับ